8. สัททสัญญกะเถราประธาน ประวัติในอดีตชาติของพระสัททสัญญกะเถระ พระสัททสัญญกะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าอยู่ณที่ลาดด้วยใบไม้ที่ภูเขาหิมพานต์ ข้าพเจ้าทำจิตให้เลื่อมใสในพระสุรเสียงของพระผู้มีพระภาคพระนามว่าผุสสะ ซึ่งกำลังตรัสธรรมอยู่ ในกัปที่92นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ทำกรรมไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งบุญกรรม คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระสัททสัญญกะเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ สัททสัญญกะเถราประธานที่8จบ